โอ้ยซื้อแล้วไม่โกงแล้วครับบ้านนานครนายก สามพัน กว่าบาทนี่อย่างสวยเลยภูเขาเต็มไปหมดเห็นเขาใหญ่ด้วยนะครับ สามพัน กว่าบาทต่อตารางวาไปดูกันเป็นไงบ้างจับต้องได้แน่นอนแล้วก็ที่สบายใจได้คือนี่พี่ชายใจดีถือเจ้าถือโฉนดมารอแล้วเพราะฉะนั้นมีโฉนดจริงแล้วก็ซื้อแล้วไม่มีการโกงเนี่ยสบายใจได้ไปตามผมมาเลยอ้าวนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับอันนี้บอกเลยนะอยู่ที่บ้านนานครนายกที่ที่หลายๆคนใฝ่ฝันที่ที่หลายคนวิ่งเข้าหาแต่ราคามันสูงเหลือเกินยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับแต่อันนี้มันจับต้องได้ไม่ได้เชียร์ขายมั่วมั่วแบบไม่มั่วๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะครับไปไปดูกันนี่มีบ้านบ้านหลังนี้ก็ขายนะไปดูที่ว่าผมพูดจริงไหมครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้แนะนำตัวสักนิดสิครับพี่ครับ
ครับผมพี่โอลานครับผมก็ รู้จักกันในนามพี่โอลานบ้านสวนวิวเขานะครับวันนี้ก็มาเปิดโครงการที่นครนายกครับผม
อ่า หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาผมก็คุ้นหน้าพี่เพราะรีวิวกันหลายรอบแล้วนะครับพี่เนี่ยครับพี่ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันนะครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับผม
อ่าภูเขานี่รอบด้านเลย
ใช่ครับ
มองเห็นเขาใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนู่นครับที่เขาใหญ่ตรงนี้
อ่าผมถาม พี่โอฬารก่อนก่อนเป็นคลิปกลางๆคลิปไม่ยาวมากนะครับแปลงเนี้ยโฉนดพร้อม
ครับ โฉนดพร้อมนี่ครับ
อยู่ในมือพี่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ซื้อแล้วเอากลับบ้านได้
ใช่ครับ
ตารางวาละเท่าไหร่
ตารางวาละสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปลงหนึ่งเนี่ยขนาดเล็กสุดกี่ตารางวาครับพี่
ครับ สองร้อยตารางวาครับ
คูณเงินกดเครื่องคิดเลขปุ๊บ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 ออกมาก็เจ็ดแสนเก้า
เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน
พร้อมค่าโอน
ใช่ครับ
ไฟฟ้ามีอยู่แล้วนะพี่เนาะ อ่านี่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 
มีแล้วครับเดินมาให้เรียบร้อยครับเสาไฟฟ้าเห็นไหมครับเป็นเสา
อ่า
เสาไฟฟ้าของเอ่อภูมิภาคครับผมการไฟฟ้าภูมิภาคแน่นอนครับ
ครับ ประปาก็มี
ประปาครับใช่แล้ว
เพื่อนบ้านนี่พี่โอ้โหแทบจะหลังคาชนกันเลย
ใช่ครับ
ชนกันหมายความว่าอยู่ในแบบธรรมชาติธรรมชาตินะพี่นะอ่า
ใช่ อดีตผู้ว่าก็มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
อะอะไรนะพี่นะ
อดีตผู้ว่าครับ
อ่าเอาง่ายๆเลยว่าบรรยากาศมันดีมีอดีตท่านอ่าผู้ว่าราชการจังหวัดมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ข้างหลังนี่นี่สีน้ำตาลนะครับนี่พยายามหมุนตัวให้ดูดูบรรยากาศนะครับทีนี้พี่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ ครับ
มันพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือบ้านนานครนายกเนี่ยภูเขาไม่ว่าหน้าไหนมันก็เขียว
ใช่ครับใช่
ผมมารีวิวตอนมีนาก็เขียว
ใช่ถูกต้องครับ
เมษาก็เขียว
ใช่ครับ
มันมีความอุดมสมบูรณ์สูงเลยอ่าอันนี้นี่นอกจากได้ไฟฟ้าได้ประปาแล้วพี่แถมรั้วหรือขุดบ่อก็ได้
ดู ใช่ครับ ใช่ครับแถมให้เลยครับใช่ครับให้เลือกเลยครับ
อย่างใดอย่างหนึ่ง อ่ะพี่พี่ พี่โอรานรบกวนเดินเดินไปข้างหน้าตรงนู้นกันแล้วเดินไปคุยกันเรื่อยๆ
ครับได้ครับ
คือง่ายๆเลยว่าจะเอารั้วลวดหนามอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ
อ่าหรือไม่เอาลวดหนามจะให้ขุดบ่อให้ฟรีก็ได้
ใช่ครับตัวอย่างตรงนี้ก็ได้
อ้าวสบายสบายจากกรุงเทพก็ไม่ไกลมากมั้งพี่
โอ้จากเอ่อฟิวเจอร์รังสิตรู้จักกันไหมครับอ่าฟิวเจอร์รังสิตเนาะอ่าก็เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดกิโลครับผม
น่าน่าจะรู้กัน แป๊บเดียวชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เอ่อมาจากตัวนครนายกก็ไม่ไกล
ใช่ครับ
บ้านนาก็ไม่ไกล
โอ้ว่าแยกบ้านนาก็สิบสองกิโลครับ
อ่าแยกบ้านนาก็คือหลายๆคนรู้จักกันเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าบ้านนานะครับบรรยากาศคือเขามีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีการปลูกทุเรียนกันด้วยพี่อ่า
ครับ ใช่ครับ อ่าข้อดีของตรงนี้คือสังเกตได้ว่าตรงนี้เป็น สวนฝั่งนี้เป็นสวนฝั่งนี้เป็นนา
คือมันมีสองอารมณ์
ดิน สองอารมณ์ดินสามารถที่จะ apply ได้ทั้งเราจะทำเป็นสไตล์เป็นคลองไส้ไก่หรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้
อ่าถ้าใครสนใจคลิปเต็มๆนี้เดี๋ยวเราจะเดินให้ละเอียดเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ใช่ใช่
ข้างหลังเนี่ยข้างๆเราเป็นท้องนาแล้วก็ขุดนาอ่ะขุดบ่อ
อ่าใช่
คลองไส้ไก่เก็บน้ำได้แต่ถ้าเอาลง
ครับ ใช่ครับ
feel นี้นี่โอ้โหป่าไม้อ่าต้นทุลงทุเรียนเต็มไปหมดเลยนะมีสองอารมณ์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
พี่อย่างนี้ผมลืมถามเดี๋ยวจะต้องถามพี่นิดนึงว่าถ้าเกิดคนสนใจเนี่ย
ครับ
โทรหาพี่โอรานเบอร์อะไรครับ
ครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าสี่ห้าห้าสองสี่ครับ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าสี่ห้าห้าสองสี่ครับผม
โทรได้ตลอดเลย
โทรได้ตลอดครับ
สองร้อยตารางวีอ่าสองร้อยตารางวามี
ใช่ครับ
หนึ่งไร่มี
ครับ
ไร่ครึ่งมีแล้วยังแปลงข้างหลังพี่นี่กี่ไร่ครับ
ใช่ครับ แปลงนี้สองไร่ครับ
อ่าแล้วแปลงบ้าน
อ่าฮะ มีสวนแปลงข้างหน้าที่มีบ้านนี่สี่ไร่ครับเป็นเป็นแปลงที่ใหญ่สุดของโครงโครงการครับ
อ่า ราคาเดียวกันคือตารางวาละ
รา
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
คูณเอาแล้วกัน
แต่ว่าไม่รวมตัวบ้านนะ
อ่าเรามาดูลองมาดูแล้วก็เหลือไม่กี่แปลงแล้วมีคนมาจับจองเยอะแล้วนะครับพี่
ใช่ครับ ครับเช่นแปลงนี้ก็ไปแล้วนะครับอ่าก็
อ่าไปแล้วก็ปลูกทุเรียนทุเรียนกันหมดแล้วแล้วน้ำไหลแรงไหมครับพี่
ไหลแรงครับ
อ้าวสบายใจได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะ
นี่ฮะ
ผมมานครนายกส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยเจอแดดพี่ มันมันมันหน้าฝนจะอึมครึมอย่างนี้ตลอด
อ่าใช่ครับ
คือแดดก็แดดอ่อนๆ
อืมครับ
ไม่ใช่แดดแบบแผดเผาตัวดำปีไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
แดดผสมอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของเขาเรียกว่าธรรมชาติล้วนๆเลย
ใช่
เอ้พี่ตรงไหนเขาใหญ่อะครับ
นู่นครับทิวเขาใหญ่
เป็นเงานู่นเลย
ครับเพราะว่าจังอ่าตำบลเนี้ยจะติดกับชะอม
อ่า ชะอมแก่งคอย
ถูกครับ
สระบุรี
ใช่
ครับแล้วอย่างเงี้ยพี่บางคนเขาสนใจมากเลยตรงเนี้ยเนี่ยดูไปตรงไหนก็สวยไปหมดนะครับอยากให้มาชมที่จริงอย่างเงี้ยมาได้ทุกวันพี่ก็บอกแล้ว
มาได้ทุกวันมีผู้จัดการอยู่ทุกวันครับผมครับ
อ่ามีคนที่คอยดูแลและต้อนรับอย่างตลอดเวลาทีนี้อยากจะจับพิกัดพี่จับพิกัดอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ จับที่เอ่อ น้ำตก กะอ่าง
กะอ่าง
หรือใช่ครับหรือน้ำตกหรือวัดเขาหัวนาก็ได้ครับ
อ่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือโทรมาที่เบอร์อะไรนะพี่นะ
ใช่ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าสี่ ห้าห้าสองสี่ครับ
อ่าโอเคครับพี่พี่เดี๋ยวผมให้พี่พาเดินไปดูนิดนึงผมเห็นบ่อน้ำบ่อน้ำเนี่ยมันจะแสดงความอุดมสมบูรณ์นิดนึงพี่อ่าอยากจะเห็นไงว่าคนมาอยู่เนี่ยนอกจากป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยเขียวขจีแล้วตรงนี้ยังขุดบ่อได้
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
อ่าหลายคนใฝ่ฝันว่าอยากมาอยู่บ้านนานะอยากเพราะมันใกล้กรุงเทพมาปลูกทุเรียนก็ได้ปลูกผลไม้ก็หลากหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือบางคนอยากขุดบ่อ
ใช่
อ่าคนหลายคนนี่ก็ชอบใฝ่ฝันเลยพี่โอ้บ้านนี้หลังนี้สวยนะพี่นะพี่เกิดนิดนึงหลังนี้เท่าไหร่ทั้งหมดทุนทั้งแปลงอะครับ
อ่าหกอ่ารวมบ้านด้วยนะครับ
รวมด้วยครับพี่
แล้วก็รวมสวนทุเรียนที่อายุ ปีครึ่งแล้ว
อ่า
ครับ หกล้านเก้าครับราคาพิเศษกันเลยครับ
หกล้านเก้า กี่ไร่นะพี่นะ
สี่ไร่ครับ
อ่ะโอเคอันนี้เป็นเกริ่นๆไว้ให้สนอ่าผู้คนที่สนใจนะครับแต่ถ้าใครสนใจแปลงเล็กๆก็สองร้อยตารางวาเจ็ดแสน
ครับ แต่มาดูแล้วก็พูดคุยกันได้ครับมีเงื่อนไขนะฮะ
ยังคุยกันได้อีก
ใช่ครับ
อ่าอย่างกรณีสองร้อยตารางวาเนี่ยเอ่อสมมุติว่าซื้อไปเนี่ยมีคนปลูกบ้านให้ไหมพี่
จะ มีครับมีนี่ครับตั้งบุก
มีดูแลให้เลยปลูกต้นไม้แล้วพี่
ครับ อ๋อมี consult ด้วยครับเดี๋ยวจะพาไปแนะนำให้รู้จักครับ
มีด้วยเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปยาวไปชมกันแถวนี้มันเด่นในเรื่องของมะยงเหรอพี่เขาเรียกอะไรนะ
มะยงชิด
มะยงชีส
แต่ตอนนี้เขาเริ่มหันมาปลูกทุเรียนกันเยอะครับ
ทุเรียนกระท้อนกระท้อนปุยฝ้ายเห็นเยอะเลยข้างทาง
ใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่
นี่นี่นี่มาไม่ยากครับมาไม่ยากโทรหาพี่เขาแล้วก็ลองดูแล้วกันอันนี้ทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ทุเรียนครับแปลงลูกค้านะครับแปลงลูก่บ้านมาปลูกใช่
อาซื้อไปแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่แปลง
แล้วก็มาเนี่ยครับมาให้ทางทางทางเอ่อโครงการนะครับช่วยดูแลครับครับช่วยดูแลด้วย
อ่า ให้เราดูแลให้อ้าว สรุปง่ายๆเลยเรามีความเป็นมืออาชีพในการดูแลที่ดิน
ครับ ครับ
ดูแลต้นไม้ดูแลบ้านให้
เนี่ยใช่ ครับ
นี่แปลงนี้นะพี่ที่ผมจะให้ดูตรงที่เรายืนตรงเนี้ย
ใช่ อ่าใช่เนี่ยครับเขาเกิดเนี่ยครับ
อ่าบรรยากาศอย่างนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
อ่าด้านด้านเนี่ยฮะพื้นผิวเขาจะมีเป็นลักษณะเป็นดินผสมลูกรัง ครับ
แถวนี้นะพี่นะ
ใช่ครับ
ลูกลังนี่
มีความเป็นดินเหนียวด้วยผสมลูกรังด้วยนะครับมีความพิเศษตรงนี้ด้วยครับลักษณะใช่
อ่า ผลไม้ชอบ มันมีพงอากาศโดยเฉพาะทุเรียน
แล้วก็ทำบ่อ
อ่า
ได้ได้ง่ายครับไม่ต้องมีต้นทุนสูงที่จะต้องแบบปรับเขาเรียกอะไรนะปรับไม่ให้มันรั่วซึม
มันอุ้มน้ำได้
อุ้มน้ำได้ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนตัวอีกรอบหนึ่งนี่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 หลายคนจะได้เห็นบรรยากาศโดยทั่วไปภูเขาเยอะครับพี่ต้องมาชมด้วยตัวเองนู่นตรงนู้นเป็นท้องนาทั้งนั้นเลยอ่ะใครสนใจยังไงก็โทรหาพี่โอลาได้เลยนะครับ
อ่าที่จะสูงกว่าตรงเนี้ยที่จะสูงกว่าท้องนา
สูงกว่าเยอะ
สูงกว่าเยอะครับ
แต่น้ำก็ไม่เคยท่วม
ใช่ครับ
อ่ะโอเคโหวันนี้รู้สึกมีความสุขมากพี่ที่ได้มาเยือนบ้านนาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ผมชอบมาเยือนเพราะว่าผลไม้อร่อยบรรยากาศนี่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เขียวขจีตลอดเลย
ครับผม ครับผม
ยังไงก็ขอให้พี่ได้ปิดโครงการในไวนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านผู้ชมนี่ฝากความหวังได้ผมการันตีให้อีกแรงหนึ่งว่าซื้อโครงการนี้ร่วมงานกันมาแล้วไม่โกงน้ำบอกว่ามีก็มีไฟบอกว่ามีก็มีโฉนดก็อยู่ในมือพี่
ใช่ครับ
ซื้อปุ๊บก็เอาโฉนดกลับบ้านไปเลยแล้วถ้าสมมติจะจองนี่ใช้เงินจองเยอะไหมพี่
ก็จองสามหมื่นบาทครับผม
ให้เวลานานไหมครับ
อ่า สามเดือนครับ
สามเดือนได้เลย
แต่มีโปรโมชั่นอีกครับผ่อนฟรีหนึ่งปีถ้ามาทางคุณบอย
ผ่อนฟรีหนึ่งปีอ้าวโอเคดอกเบี้ยมีไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีอ้าวโอเคใครสนใจใครฟังหนังเรื่องทีนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รีบโทรมานะก่อนจะหมด